สวัสดีครับ ผมนายพันศักดิ์ กอบกาญจน์ รหัสนิสิต 641081231 อยู่คณะนิติศาสตร์นะครับ ก็วันนี้ก็จะมากราบเรียนคุณครูและสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ผมจะมาแนะนำหนังสือนะครับ ก็คือเป็นหนังสือเรื่องจูกัดเหลียง ขงเบ้งปราชญ์แห่งกลศึกเล่มหนึ่งนะครับผม เขียนโดยรั่วซี แปลภาษาไทยโดยคุณชาญธนประกอบนะครับ จัดพิมพ์โดยสำนักพิมพ์โพสต์บุ๊กครับผม เป็นหนังสือนวนิยายจีนแปลไทย ที่อิงพงศาวดารเรื่องสามก๊กนะครับ ในหนังสือเล่มนี้ก็จะประกอบไปด้วย ตอนทั้งหมด 7 ตอน มีจำนวนหน้า 273 หน้าครับ ราคาก็อยู่ที่เล่มละ 405 บาทครับผม สามารถหาซื้อได้ตามร้านหนังสือทั่วไปนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะมาสรุปเนื้อหาให้ฟังคร่าวๆนะครับ ตัวละครหลักของเรื่องก็คือตัวขงเบ้งนะครับ หรือยอดนักปราชญ์ในยุคสามก๊ก ผมจะมาเริ่มเนื้อเรื่องกันเลยนะครับ โดยตอนที่ผมชอบที่สุดก็คือตอนที่ขงเบ้งไปรบ และการรบครั้งนี้เป็นการรบที่กินเวลายาวมากถึง 9 เดือนนะครับ โดยการรบแบ่งเป็น 3 ครั้ง โดยครั้งละ 3 เดือน ครั้งแรกของการรบนี่แหละครับ เป็นจุดสำคัญเลยก็คือขงเบ้งเป็นนักปราชญ์ที่เก่งมากไม่ว่าจะเรื่องค่ายกล พิชัยสงคราม การวางแผน การใช้เหตุผล เพื่อเอาชนะข้าศึก แต่ด้วยการที่เขาชนะมาตลอดทำให้ครั้งแรกของการรบในครั้งนี้ เกิดความทะนงตน และไม่ได้วางแผน ทำให้ครั้งนี้ขงเบ้งรบพ่ายแพ้ เนื่องด้วยการที่ส่งไพร่พลไปในจำนวนน้อยและไม่ได้วางแผน ทำให้ขงเบ้งโกรธมากและได้นำมาคิดทบทวน จึงทำให้เกิดการรบครั้งที่สอง โดยการรบครั้งที่สองเนี่ยครับ เป็นการใช้อารมณ์ เนื่องด้วยครั้งแรกที่ขงเบ้งได้รับการพ่ายแพ้ จึงใช้แต่อารมณ์ โดยปราศจากเหตุผลและการคิดวิเคราะห์ ส่งแต่ไพร่พลไปเป็นจำนวนมาก แต่สิ่งที่ได้กลับมาก็คือชัยชนะ แต่ก็มิอาจคุ้มเลยกับสิ่งที่เสียไป เพราะอะไรครับ เพราะการใช้แต่อารมณ์นี่แหละครับ โดยปราศจากเหตุผล จนมาถึงการรบครั้งที่สาม การรบครั้งนี้ขงเบ้งได้ใช้การวิเคราะห์ การแยกแยะ การไต่ตรอง และการนำค่ายกลที่ตัวเองเคยรบครั้งก่อนๆมาใช้ในครั้งนี้ และคิดกับตัวเองว่าควรทำยังไงดีให้เสียกำลังพลน้อยที่สุด เพื่อให้ได้รับชัยชนะกลับมา ทำให้การรบครั้งนี้ของเขานั่นแหละครับ ได้ความเป็นชัยชนะและความสำเร็จ โดยเสียไพร่พลได้น้อยที่สุดครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาวิพากษ์วิจารณ์ข้อดีข้อด้อยของหนังสือเล่มนี้กันนะครับ หนังสือเล่มนี้ถือเป็นหนังสือที่รวบรวมเกี่ยวกับเหตุผล เกี่ยวกับปรัชญา และเกี่ยวกับ คติที่สามารถนำมาใช้ในชีวิตประจำวันได้ รวมถึงรูปเล่มที่พกพาสะดวก ขนาดตัวหนังสือที่ไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไป ล้วนเป็นจุดเด่นอื่นๆ ของหนังสือเล่มนี้ที่ไม่อาจมองข้ามไปได้เลยครับ อย่างไรก็ตาม หนังสือเล่มนี้ก็มีจุดที่ควรปรับปรุงเช่นกันครับผม เริ่มจากการที่มีการพิมพ์ตกในบางจุด การอ้างอิงโดยไม่ระบุแหล่งบรรณานุกรมที่ชัดเจนในบางบท รวมถึงการดำเนินเนื้อเรื่องที่ยืดเยื้อทำให้รู้สึกขัดใจอยู่บ้างนะครับ แต่ถ้าว่าโดยสรุปแล้วสำหรับผมหนังสือเล่มนี้ มันตรงใจผมมาก โดยการที่ว่าการที่ ผมได้นำมาประยุกต์ใช้ในตัวของผมเองตอนนี้ก็คือ ผมไม่ได้วางแผน ไม่ได้ไตร่ตรองไม่ได้วิเคราะห์ว่าเวลาไหน ควรจะนอน เวลาไหนควรทบทวน ทำให้ร่างกาย เกิดความเสียหาย แล้วก็ต้องมานอนโรงพยาบาลแบบนี้แหละครับ หากเพื่อนๆฟังแล้วสนใจ ก็สามารถไปซื้อมาอ่านได้เลยครับ แล้วก็ผมก็อยากฝากถึงเพื่อนๆนะครับว่าไม่ต้องอยากเป็นหรอกครับอัศวินรัตติกงรัตติกาลอ่ะก็จุดจบก็ต้องนอนโรงพยาบาลแบบผมนี่แหละครับ ขอบคุณครับ